สังคมในยุคนั้นมันมองว่าวิปริต มันเป็นปัญหาของ คู่ชีวิตที่แบบ มีการทำร้ายร่างกายกันค่อนข้างจะรุนแรง หนักหน่วง คือเป็นครั้งเดียวแล้วเราก็ สยองเข็ดนะคะนะก็เลยหนีออกมา แรกๆก็ถูกตาม เสร็จแล้วก็เลยเกิดความกลัว กลัวความรักที่จะเป็นแบบเพศผู้ชาย อันนี้ยอมรับว่ากลัว ก็ไม่ได้คบใครอีก ไม่ได้สร้างครอบครัวกับใครอีกเลยกลัวการมีครอบครัว อันนี้ก็หนีเหมือนกัน
<laughs> แต่เขาคือเขาเป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนเจ้าชู้มากไม่ค่อยกลับบ้านแล้วเราจะไปทนอยู่ทำไมเลย <laughs> มาอุ้มลูกมาเลยคุณปู่ก็ไป อเมริกาเลยเอาลูกไปด้วยพี่ชายไปส่งหมดไปไปไปกลับกลับเลยนะให้15 ปีโอ้ยลูกเข้าใจมากเขาบอกเขาภูมิใจเขามีแม่คนเดียวก็พอ
คุณปู่กับคุณย่าเหรอคะเจอกัน ชะตาฟ้าลิขิต
ไอ้
<laughs> ขำๆ
ข้าว
เราสองคนมีเพื่อนคนเดียวกัน กลุ่มเดียวกันแต่สองคนไม่เคยเจอกัน
เพื่อนเขาจัดงานก็ไปเสร็จปุ๊บคุณปู่ยืนอยู่แล้วคุณย่าเขาเดินผ่านมา แล้วย่าคุณปู่ก็มองไป เอ๊ะ มันคือมันสะดุดตา <laughs> มองว่า ผู้หญิงชุดนี้แต่งตัวดีนะ แต่งตัวสะอาดเงี้ยตอนนี้ก็ ไม่ได้รู้จักกันนะฮะแต่ก่อนนี้ก็นิสัยแล้วก็คือ ชอบผู้หญิงสวยๆเราเห็นผู้หญิงเรามองอะไรเงี้ยเนี่ยอย่าเอ่ย
ยัง ไม่ค้นพบตัวเอง
ยังไม่ค้นพบตัวเองยัง
ยังไม่แน่ใจว่าตกลงเราชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย
นะคะ ค่ะ
เนาะหรือว่าเราจะเป็นผู้ชายเอง คราวนี้เพื่อนมาแนะนำ
เพื่อนมันแนะนำบอกเฮ้ย
ให้ดูแล
บ้านปาก เพื่อนไปทานข้าวด้วยนะ
น่า
อะไรเงี้ย
นึกว่าใครที่ไหน
นึกว่าใครเราก็สนใจเราก็รีบรับปากได้ เราก็รีบรับปากเลย
ก็เลยได้รู้จักกัน
แล้วก็ รู้จักกันตั้งแต่วันนั้น
จริงๆฮะ
ของปู่เนี่ย ครอบครัวรู้ ไม่ว่าเลย เพราะคงรู้ว่าปู่เป็นชอบอย่างนี้ไง
ใช่ใช่แบบนี้ค่ะ
ใช่
ของคุณย่าก็เป็นเรื่องที่สังคมต่างจังหวัด พ่อแม่เราที่ยังไม่เคยมีเลยที่ว่าเอ๊ะลูกไปคบ ตกลงผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย หรือกระเทย
ไปเจอกันที่ไหน
ไปเจอกันที่ไหนยังไงก็
อะไรบ้านอยู่ไหน
มีคำถามที่ เยอะแยะแต่ถามว่า ปิดกั้นไหมเขาก็ไม่กล้าอาจจะด้วยไม่ได้อยู่ในบ้านเลยไงฮะก็ไม่ได้ปิดกั้นแต่ว่าสถานะถือว่าเขายังไม่ค่อยยอมรับ นะแต่ว่าคุณปู่เขาก็เพียรพยายามเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ทุกคนที่บ้านก็ รักเสมือนเป็นหนึ่งในครอบครัว แต่ก่อนมันไม่มีเลยเนาะคำว่าทอมดี้อะไรยังไม่มีไงแต่ก็เราก็รู้กันแค่นั้นเองแต่ว่าก็ไม่ได้ไปทำอะไรคือ สังคมในยุคนั้นมันมองว่าวิปริต เขามองเราว่ามันเป็นโรคจิต วิปริตผิดเพศอะไรแบบนี้ซึ่งคุณย่ามองว่ามันไม่ใช่ คุณย่าเนี่ยจะเป็นคนค่อนข้างคิดบวก จะบวกตลอดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบอกไม่เป็นไร มันจะต้องมีประตูบานใหม่เสมอมันจะต้องมีสิ่งใหม่ๆให้เราเสมอแล้วชีวิตเราจะดีกว่าเดิม ตอนวิกฤตตอนนั้นก็ อยากจะ คุณปู่ก็ชวนกลับไปอยู่อเมริกาเหมือนกันแต่ตอนนั้นสมัยก่อนคุณย่ายังไม่เคยไปเนาะ ก็คิดจะไป แต่ก็ไม่ทันได้ไปครับเมื่อคุณผ่านมามองย้อนกลับไปจะรู้ว่าอ๋อเรามักจะได้อะไรหลังจากนั้นเสมอ นะมันคือบททดสอบ ของชีวิตทุกผู้ทุกคนอยู่แล้วไม่ใช่เฉพาะคู่ของเรา การไม่มีลูกหรือมีลูกไม่ได้หมายความว่ามีเพื่อให้เขามาเลี้ยงดูเรา เพราะนั้นของคุณปู่คุณย่าเราก็ไม่ได้มี เราไม่เคยมีสักนิดเดียวเลย ในจิตใจว่าใครจะเลี้ยงดูเราเพราะ เราวางแผนว่าเราจะไม่เป็นภาระให้ใครไม่ว่าจะเจ็บป่วยหรือว่าเงินทุนสำรองซึ่งคุณย่าเองวัยขนาดนี้ก็ยังทำงานอยู่เราเกิดมาในยุคที่โชคดีนะ
โชคดีค่ะ
<laughs> มีโซเชียลที่ช่วยให้คุณย่าทำงานได้
ถ้าเปรียบเป็นไฟ ใครเป็นไฟอะ
ให้ตอบเอง
ปู่เป็นไฟ กาม
คนนี้ ซึ่งบุคลิกไม่ใช่
จริงคน
คน
ย่านี่เป็นคนที่แบบถ้าปู่เป็นไฟปุ๊บนี่นะเขา หยุดเลยแล้วก็คือไม่ให้ไม่
ไม่โหม
มาไม่โหม
เบื่อไหมย่าปูเบื่อไหม
ไม่เบื่อเลยแต่ <laughs> ไม่เบื่อเลยแต่จะคือตึงนิดนึงว่าถ้า พูดอะไรแบบว่า ไม่
ไม่เบื่อเลย
ความคิดเห็นไม่ตรงกันแต่ไม่ใช่ว่าเบื่อนะแล้วก็เงียบ
ไม่ว่าจะผิดหรือไม่ผิดแต่ถ้ารู้ว่าสถานการณ์มันเป็นอย่างนั้นเราก็อ๋อ ขอโทษขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจขอโทษจริงๆอะไรแบบนี้ค่ะคือมันเป็นความจำเป็น คำขอโทษนะมันจะทำให้ทุกอย่างซอฟลงณวันนี้นะคะถือว่า เราใช้ชีวิตกัน ได้อย่างสวยงาม
ใช่
คุ้มค่าคุ้มค่าที่เราได้มาใช้ชีวิตร่วมกัน
คุณปู่ขอบคุณเขาทุกวันเลยนะ ขอบคุณนะที่ดูแลกันเนี่ยดูขอบคุณทุกวันวันไหนปลื้มใจนั่นขึ้นมาก็ แบบอยากจะร้องไห้อ่ะ อยากจะร้องไห้ ทำไม เขาดีกับเราอะไรเงี้ย
โอ้โห
<laughs> แบบว่า
โอ้ ถ้าเรารักแล้วอ่ะมันก็คือรักคำว่ารักจริงๆไม่มีเพศ
โอ้
ขอบใจนะจ๊ะ
คุณปู่กับคุณย่าจะไปไหนกันเหรอคะ
อ๋อวันนี้พาปู่ไปโรงพยาบาลค่ะคุณหมอนัดเจาะเลือดตรวจสุขภาพประจำปีอายุเท่านี้แล้วต้องดูแลสุขภาพให้แข็งแรงขอบใจนะจ๊ะ
โอเคใส่เร็วเกาะไว้เกาะไว้
เนี่ยคุณปู่เขาจะบอกเราว่าเขาต้องขอตายก่อน เนี่ยถามเขาดิ
ตาย ตายก็ ไม่เป็นภาระให้ลูกหลานนะ ทิศร่าง
บริจาคหมดแล้ว
ให้
อุทิศหมดแล้ว
อุทิศร่างให้หมดให้โรงพยาบาลจุฬาไปแล้ว
อวัยวะร่างกายด้วยค่ะทั้งอวัยวะด้วยปู่จะบอกว่าเขาจะอยู่ยังไงคนเดียวถ้าไม่มีย่า
ทั้งสองคน ใช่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 
เมื่อย้อนกลับไปยุคของเราเนี่ยมันสังคมทุกวันนี้ดีกว่าเยอะแต่พอ คนมาใช้ชีวิตกันจริงๆในเพศสภาพ เพศสภาพหรือผู้หญิงกับผู้หญิงหรือชายกับชายก็ดีหรือว่า อื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่สังคมยอมรับแต่กฎหมายที่จะรองรับให้เรากลับไม่มี มันเป็นเรื่องที่ พูดกี่ครั้งก็คือเป็นความเจ็บปวด
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่เสียหายตำรวจได้ออกเสียหายโผล่แฉ